สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสติกเกอร์ที่ซื้อจากสิงคโปร์และก็ไทย เราไปอะไรนะ ไปห้างสักที่ไหนสักแห่งนี้แหละ แต่เป็นซาริโอหมดเลยซาริไม่ซาริโอก็มี อันนี้ไง Angry Bird เราใช้ไปหลายแผ่นเลยนะ Angry Bird มันจะมีเพชรๆอยู่เห็นปะสวยดี แล้วก็เราใช้ไปเยอะแล้วนะ ก็เป็นลีลาคุมะ เพื่อนหอทั้งนั้นเลย ลีลาคุมะมีแบบนี้ด้วย แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งลีลาคุมะก็คือแบบนี้ เราหาตั้งนาน พอยายเปิดกระป๋องปุ๊บเจอเลย แล้วก็มีเป็นอันนี้อันนี้เราชอบมากเลย เนี่ย มันเป็นลูกปัดอยู่ข้างในนะ ก็มีอันนี้ ชูการ์บันนี่ ก็มีอันนี้ อันนี้ซื้อจากร้านเครื่องเขียนมันเคยมี อันนี้ชอบสุดๆ เป็นจีเวลเพจ
กระเป๋ายายังไม่เก็บมาเลย
แล้วก็มี เป็นอันนี้นะ มันจะเป็นที่ติดเล็บอะติดดีนะ ก็นี้ติดเพนเล็บ แล้วก็อย่างสุดท้ายไม่ได้ซื้อจากสิงคโปร์นะ อันนี้ อันนี้ซื้อเมืองไทย เป็นคริสตัล วิโบ เหลือเยอะอะ ต่อไปมาดูเลยของไทยก็จะเป็นสติกเกอร์วันวาเลนไทน์นะเยอะมาก ประมาณสามสิบกว่าแผ่น มันซ้ำอยู่หลายแผ่นก็จะมีอันนี้ด้วย อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปลงแฟ้มแล้ว เป็นแฟ้มสติกเกอร์เหมือนของปันปันนะ มาดูกันเลยก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เรามีหลายแผ่น นี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า
จะสอนวิธี
มีหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกแผ่นนะคะ อันนี้มีหกแผ่น ก็แผ่นนี้มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่ ห้า มีห้าแผ่น อันนี้มีห้าแผ่น เฮ้ย มีหกแผ่น หกแผ่น หกแผ่น อันเมื่อกี้มีเจ็ดนะ อันนี้มี อันนี้มีหก โอเค ต่อไปอันนี้มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ อันนี้มีสี่แผ่นมันสวยเราใช้เยอะ สี่แผ่น ต่อไปก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ของปีนี้ไง อันนี้สองปีที่แล้วอะ อันนี้สี่ปีที่แล้ว อันนี้ปี ปีเนี้ย อันนี้ก็ปีนี้ อันนี้ปีที่แล้ว นะคะ ก็